ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเทคหลุดสปอยบลูล็อคในตอนที่ สามร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นตอนล่าสุดที่เพิ่งถูกปล่อยออกมานะครับดูเหมือนว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะงดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็เลยหลุดออกมาก่อนเพราะงั้นหลายๆคนที่รอบลูล็อคอยู่ในช่องผมเนี่ยมันจะมีช่วงคาบเกี่ยวที่ช้าหน่อยนะครับอันนี้ผมก็ตั้งใจที่จะปล่อยออกมาในช่วงที่ตอนตัวเต็มเนี่ยใกล้กำลังจะมาพอดีเหมือนกันครับเพื่อนๆได้ดูแล้วรู้สึกไม่ขาดตอนมากจนเกินไปนะส่วนในตัวเต็มในตอนที่สามร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยอันนั้นไม่ได้ตั้งใจอันนั้นลืมจริงต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเนื้อหามันจะไปไว แบบไปไวจริงๆใครที่บอกว่าเฮ้ย Blue Lock Japan แม่งถูกอัปเกรดดูเหมือนเหนือกว่าชาวบ้านเดี๋ยวในตอนนี้เพื่อนๆได้รู้แล้วครับว่าเด็กๆโดนตบเนี่ยมันเป็นยังไงคือมันเร็วมากจนแบบเฮ้ยใช่เหรอวะเอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปกันก็อย่างเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเทคหลุดสปอยเท่านั้นแถมเจ้าตัวผู้แปลเนี่ยก็บอกเราด้วยนะครับว่าอาจจะแปลถูกแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอดูแปลตัวเต็มอีกทีนึงก็แล้วกันเพราะเนื้อหามันอาจจะคลาดเคลื่อนจากตัวเต็มก็ได้นะครับแล้วก็อีกข้อนึงในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตบางส่วนด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยนะครับผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่าสวัสดีครับผมพีจาก Dice Destiny นะครับตอนนี้ผมได้ทราบถึงปัญหาของตัวบริการแอปสตรีมมิ่งที่มีปัญหาแล้วนะครับไม่ว่าจะทั้งจากทางลูกค้าและจากทาง NF Streaming เองดูเหมือนว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยจะมาจากที่ตัวต้นทางครับมีการตรวจสอบแบบใหม่ในการใช้งานตัวผมในฐานะที่เป็นคนกลางนะครับจึงอยากมาแจ้งว่าตอนนี้หลังจากที่ได้พูดคุยกันครับทาง NF Streaming เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจและกำลังเร่งแก้ปัญหาให้อยู่นะครับสำหรับใครที่รอไม่ไหวอยากเคลมบริการได้มีการติดต่อทางฝั่ง NF Streaming ไปแล้วแต่ไม่ได้รับการตอบกลับหรือรับการตอบกลับล่าช้าได้โปรดติดต่อกลับมาที่ทางแฟนเพจของผมแทนนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยประสานงานส่งเรื่องให้ทาง NF Streaming อีกทีนึงยังไงท้ายนี้เนี่ยผมต้องขอกราบอภัยเหล่าสมาชิกของผมทุกคนที่ได้สมัครไปและเกิดปัญหาขึ้นด้วยนะครับผมต้องขอโทษจากใจจริงๆครับสำหรับเนื้อหาในตอนที่สามร้อยสามสิบนะครับจะเปิดมาที่แผนการเล่นของแต่ละทีมครับทีมของฝรั่งเศสเนี่ยจะใช้กองหน้าคนเดียวนะครับก็คือตัวโลกิฮะส่วนทางฝั่งของ Blue Lock Japan จะใช้แผนเดิมที่ปะทะกับไนจีเรียเลยก็คือกองหน้าสองคนประกอบไปด้วยตัวรินและก็อิซางินั่นเองครับซึ่งเนื้อหาประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของช่วงแรกในตอนที่สามร้อยสามสิบเนี่ยจะเป็นตัวผู้บรรยายทำการพูดคุยกันนะครับคือทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเป็นคนเปิดตัวก่อนผู้บรรยายเนี่ยก็เลยคุยกันว่าแบบว่าทีมชาติฝรั่งเศสรุ่น Under ยี่สิบเนี่ยพวกเขาเป็นคนแบบไหนกันอย่างนั้นเหรอครับอ๋อพวกเขาเนี่ยก็คือผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์หรือว่าที่ตัวเต็งแชมป์เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าทางทีมชาติชุดใหญ่ของพวกเขาเนี่ยก็เพิ่งคว้าแชมป์โลกมาได้นะฮะเพราะงั้นภายใต้การนำของโลกิทีมชาติฝรั่งเศสรุ่น Under ยี่สิบเนี่ยก็ได้รับฉายาว่าเป็นยุคทองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศสเลย รับประกันอนาคตการันตีของฝรั่งเศสไปได้อีกสิบปีข้างหน้าโอ้โหราคาคุยกันชิบหายเลยนะครับตอนนี้ทางฝั่งของผู้บรรยายก็ได้กล่าวต่อว่าอ๋อแบบนี้นี่เองงั้นหมายความว่าตอนนี้ทาง Blue Lock Japan เนี่ยก็กำลังเจอกับตัวเต็งทีมชาติอย่างนั้นเหรอครับเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าผู้ท้าชิงแชมป์เราเนี่ยก็ได้สร้างความฮือฮาให้ทั้งโลกได้ตกตะลึงมาแล้วกับการเอาชนะไนจีเรียไปด้วยสี่ประตูต่อศูนย์ของนัดเปิดสนามและจากการแข่งครั้งนั้นเองเนี่ยก็ทำให้ตัวอิซางิโยอิจิได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ทีมเนี่ยกำลังได้รับความสนใจอย่างมากที่สุดในวงการฟุตบอลณขณะนี้เลยเลยครับดูเหมือนว่าปีนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นปีของทีม Neo Eagle East ที่มีชื่อว่า Blue Lock Japan เหมือนกันคือต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ขิงกันนะครับก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่ง Blue Lock Japan ได้เดินเข้าสู่สนามครับตรงเนี้ยตัวคนแปลเขาได้บอกไว้นะครับว่าเหมือนจะมีการเปลี่ยนชุดครับใช้คำว่าชุดสีขาวแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือเสื้อขาวขีบขอบน้ำเงินหรือจะเป็นเสื้อขาวขีบขอบสีชมพูเพราะใครยังจำได้ชุดทีมชาติญี่ปุ่นรุ่น Under ยี่สิบก่อนหน้านี้ที่เคยปะทะกันไปในอีเวนท์ทีมชาติญี่ปุ่นปะทะ Blue Lock สิบเอ็ด น่ะมันจะเป็นเสื้อสีขาวขอบชมพูแล้วก็มีตัดดำหน่อยๆใช่ไหมแต่ด้วยที่ว่าตอนนี้ทีมชาติญี่ปุ่นอ่ะมันขึ้นอยู่กับทาง Blue Lock แล้วไงและสีประจำของ Blue Lock มันก็คือสีน้ำเงินสีฟ้าผมก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่าตัวขอบตัดเนี่ยมันจะใช้เป็นสีน้ำเงินแทนสีชมพูก่อนหน้านี้หรือเปล่านะแต่ว่าตัวเสื้อเนี่ยเป็นสีขาวแน่นอนอันนี้คือจากคนที่เขาแปลปล่อยตัวหลุดมานะครับเขาบอกไว้แบบนี้นะหลังจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่นักเตะของทั้งสองทีมนะครับได้ลงสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมก็มีการเดินคุยกันก่อนจะเปิดเกมอะเนาะโลกิเนี่ยก็ได้เจออิซางิครับแล้วก็มีการกล่าวทักทายกันว่าแบบเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะ feel เหมือนแบบมึงเตรียมตัวเจอกูชำระแค้นได้เลยทางฝั่งของอิซางิเนี่ยก็แบบอืมรอเลยฮะหรือจะเป็นทางฝั่งของรินชาวแล้วก็บาจิระเองก็ได้เจอกันเหมือนกันครับเอาในตอนนี้เนี่ยเหมือนตัวผู้บรรยายที่มีการบอกไว้เหมือนกันครับว่าตัวชาวอ่ะได้ไปถามหาชิโร่จากตัวบาจิระว่าแบบเอ้าชิโร่ไม่ลงด้วยเหรอทางฝั่งของบาจิระก็เลยว่าอ๋อชิโร่เล่นเป็นตัวสำรองน่ะก็คือทุกคนที่ลงแข่งกับฝรั่งเศสนะครับคือทีมชุดเดียวกันที่ลงแข่งกับไนจีเรียเพราะงั้นนักเตะของทางฝั่ง Blue Lock เนี่ยก็จะเป็นเซตเดิมหมดเลยนะครับก่อนที่ตัวชาวจะบอกว่าโอ้ชิโร่ไม่ลงแบบนี้เนี่ยสงสัยชนะแล้วมั้งตัวลิงก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งได้ใจไปไอ้เตี้ยไอ้สองคนนี้เนี่ยก็มีการแอบกัดกันเบาๆทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ทีมเดียวกันนะครับนั่นคือ พี เอ็กซ์ จี เนาะในอีเวนต์ Neo Eagle East League แล้วกรรมการเนี่ยก็เป่าสัญญาณนะครับเริ่มการแข่งขันซึ่งคนที่ได้เป็นคนเขี่ยบอลก่อนเนี่ยก็คือทางฝั่งฝรั่งเศสครับและตอนนี้บอลก็อยู่ในตีนของฮิวโก้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดยอดเยี่ยมนักเตะรุ่นใหม่เผื่อใครจำไม่ได้นะครับทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยได้มีข้อมูลเปิดเผยมาว่าวงเล็บณปัจจุบันนะทางประเทศของพวกเขาอะครับมีสิบเอ็ดนักเตะยอดเยี่ยมยุคใหม่เนี่ยด้วยกันทั้งหมดสองคนคือฮิวโก้กับตัวโรกินะฮิวโก้ได้เป็นคนเขี่ยบอลก่อนนะครับพี่แกเนี่ยก็ให้ทีมของพี่แกนะครับวิ่งตรงขึ้นไปเลยคือโลกิกับชาววิ่งชาร์จขึ้นไปเลยครับพอเห็นแบบนั้นเนี่ยอิซางิกับทุกคนนะฮะในบูล็อกก็ตกใจว่าเฮ้ยมันทำอะไรของมันวะว่าแล้วฮิวโก้นะครับก็ฝ่าการป้องกันของตัวอิซางิและตัวลินไปครับเล่นเอาตกใจเลยพอเห็นแบบนั้นเนี่ยทางด้านของอิซางิก็รีบตะโกนไปบอกกองกลางเลยครับว่ายังไงก็ต้องสกัดไอ้พวกที่วิ่งไปก่อนหน้านี้ให้ได้นะซึ่งคนที่อยู่กองกลางอย่างฮิโอริเนี่ยก็สกัดไม่ไหวครับเพราะคนที่จะสกัดอ่ะมันเยอะเกินไป คือเหมือนว่าถ้าสมมติกองกลางของบลูล็อกมีอยู่ประมาณสี่คน คนที่วิ่งเข้าไปของทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีราวประมาณห้าคน คือมันเหมือนเยอะขึ้นมาคนหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ และระหว่างที่คนพยายามจะสกัดอยู่นั้นนะครับ จู่ๆฮิวโก้เนี่ยก็ทำการเปิดบอลยาวไปเลยครับ พุ่งตรงไปหาโลกิอย่างจัง พอเห็นแบบนั้นเนี่ยกองหลังสามคนครับ ได้แก่อาริวนิโกะแล้วก็ไอคุก็เข้ามาปิดล้อมโลกิไว้ คือต้องบล็อกสามคนเลยครับ ถ้าใครจำได้ในอีเวนต์ที่โออิโกอีสลีกความเร็วของโลกินั้นไม่เป็นสองรองใครครับ การที่เอากองหลังมาสามคนแบบนี้เนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ก็นั่นแหละในเมื่อเราสามารถอ่านเกมหรือคาดเดาได้ ว่าฝั่งตรงข้ามจะต้องใช้กองหลังทั้งหมดในการปิดเราคนเดียวเนี่ยหมายความว่าแผนการเล่นของเราก็จะหลากหลายมากยิ่งขึ้น เพราะเราสามารถดึงกองหลังทั้งหมดมาได้ไงเข้าใจใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นไปตามนั้นเลยครับเพราะบอลที่ฮิวโก้มันเปิดยาวไปเนี่ยจริงๆเหมือนจะไปให้โลกิใช่ไหมแต่ไม่ใช่เว้ยโลกิเป็นเพียงแค่ตัวล่อเพื่อทำให้กองหลังของบูล็อกอ่ะคิดว่าโลกิอ่ะเป็นคนจะได้บอลแต่จริงๆแล้วน้องชาวอ่ะมาดักรอรับบอลไว้ต่างหากครับเล่นเอาไอคูเนี่ยเอ๋อไปเลยครับก่อนที่น้องชาวนะครับจะทำการเปิด meta vision แล้วซัดลูกบอลไปอย่างเต็มตีนด้วยแรงทั้งหมดที่มีนะครับบอลนั้นพุ่งตรงเข้าประตูของบูล็อกเจแปนไปอย่างง่ายดายส่งผลให้ทีมฝรั่งเศสขึ้นนำบูล็อกเจแปนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ซึ่งมันเป็นอะไรที่ไวมากๆเลยครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นคร่าวๆในตัวเทคหลุดสปอยบลูล็อคตอนที่สามร้อยสามสิบเป็นไงบ้างครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้มันเกิดขึ้นไวจริงๆใช่ป่ะคือแบบตอนแรกอ่ะผู้บรรยายมันก็บรรยายอยู่ไปประมาณครึ่งตอนได้ครึ่งตอนหลังมันแป๊บเดียวเองนะเว้ยไม่กี่หน้าเองด้วยซ้ำนะครับแม่งเตะเข้ากันแล้วอ่ะตรงเนี้ยผมเลยงงมากๆเลยคือถ้าสมมติในการแข่งขันแมตช์เนี้ยฝรั่งเศสเอาชนะบูล็อกเจแปนได้จริงๆหมายความว่าบูล็อกเจแปนอ่ะนัดต่อไปก็ต้องไปเจอกับอังกฤษใช่ป่ะอังกฤษเนี่ยอาจจะได้เสมอมาก็ได้อาจจะหืดขึ้นคอนิดนึงนะคือเพื่อเข้าใจป่ะอย่างไอคะแนนที่มันเปิดมาตอนแรกอ่ะฝรั่งเศสโหดขนาดเนี้ยแบบตบบูล็อกลูกแรกด้วยการบุกเพียงแค่ครั้งเดียวอ่ะเขาก็ได้ไปหนึ่งประตูแล้วอ่ะแต่กับการคะแนนที่เราเห็นที่เขาปะทะกับทีมอังกฤษอะครับมันคือสองต่อหนึ่งหมายความว่าทีมอังกฤษเองอ่ะแม่งน่าจะมีตัวตึงมืออยู่เหมือนกันดีไม่ดีอาจจะมีสิบเอ็ดยอดเยี่ยมอยู่ในนั้นด้วยก็ได้นะเพราะงั้นจากการคาดเดาตรงนี้เนี่ยเราก็มั่นใจได้ว่าอังกฤษอาจจะไม่หมูอย่างที่คิดก็ได้นะครับและสำหรับเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างคิดว่าในการแข่งขันแมตช์นี้นะครับระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสปะทะทีมชาติญี่ปุ่นบูล็อกเจแปนเนี่ยใครจะชนะถ้าสมมติชนะชนะกันที่สกอร์เท่าไหร่ยังไงอ่ะลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสิเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่